TCT 365 กับ
หนึ่ง
TCT นี้มีชื่อโชว์ว่า
สาวเสียงใสครับ
สาวเสียงใส
น่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เส้นไข่เออ
นะฮะเอาล่ะคุณหน้าคุณตากันดีจากครั้งที่แล้วสะกดแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าหลงใหลแล้วก็รักสาวคนนี้นะฮะ
พี่หนู มา Happy Birthday แล้วไง
งั้นเรามารักสาวคนนี้กันต่อนะครับพร้อมหรือยังเอ่ย
กด รู้จักกันอยู่แล้วไง
เอาละค่ะ
พร้อมแล้วโชว์เลยครับ
เก่งเพลงอะไรอะ
ไม่โทษใคร ไม่ได้โทษฟ้าดิน ที่ฉันเดียวดายอ้างว้าง โทษตัวเอง ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ จะมี ชีวิตยังไง เมื่อไม่มีใคร ตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม Woo! Never mind your fight, so I like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts love, but sometimes it hurts insane. Yeah, sometimes it lasts love, but sometimes it hurts insane. Yeah. ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ว้าว
เสียงใสอย่างที่บอกจริงๆนะครับกับ TCT 365 งั้นเราไปฟัง
365
commentator กันดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่คุณส้มครับ
ชอบจังเลยค่ะ <laughs> ชอบคนร้องเพลงเก่งเนาะเทียนไขวันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แต่ว่าผิดหวังจิ๊ดนึงตรงอะไรรู้ไหม ตรงที่ร้องสัก 3-4 เพลงใช่ไหมคะ ประมาณ 3-4 เพลงเนาะใช้ชุดเดียวอ่ะอยากแบบสมมุติเราเคยดูอากาซ่าป่ะ
หนูก็จะไม่เปลี่ยน
โอ้อยากให้เปลี่ยนชุดเราจะได้แบบ เฮ้ย คุณ Amazing อ่ะ คุณเตรียมตัวแต่คือแค่นี้โอเค เราเข้าใจว่าเราเตรียมตัวแต่ว่าอยากจะให้แบบมีแบบ full option ว่าเอ้ยเนี่ยเทียนไขกระชากชุด ดึงนู่น ดึงนี่ ดึงนั่น อยากให้ถอดด้วยพี่มิกกี้บอก
นิสัย
ให้แฟนพี่ถอดเถอะ <laughs> อ่ะรวมๆวันนี้ก็โอเคนะคะ
นิสัย
ถ้าเกิดว่าได้ 100,000 บาท แล้วก็อยากจะให้ลองพัฒนาตัวเองในเรื่องของพวก option เรื่องของชุดเนาะแต่ว่าเสียงเนี่ยต้องยกให้ว่าคุณตัวจริงเสียงจริงค่ะ
โอเคครับ มาต่อกันที่คุณเดียวโรซี่ครับ
ปลาบปลื้มเทียนไขมากเลยอ่ะสวัสดีเทียนไขจ้า
สวัสดีค่ะ
อย่างหนึ่งที่เทียนไขไม่มีแล้วก็คือผ้าแพรสีน้ำเงิน เทียนไขออกไปแล้ว เพราะมากคือเทียนไขเป็นคนเดียวเลยที่ไม่กล้าคอมเมนต์เรื่องการร้องแล้วก็เรื่องดนตรีไม่ต้องมี
อืม
sound ดนตรีอะไรเลยใดทั้งสิ้นเราได้ยินเสียงดนตรีมาจากการร้องของเธอเองอะ
อืม
ขนาดบูมแมลงของเธอยังให้เราเต้นได้อะแล้วก็น่ารักสดใส แนะนำว่าไปประกวด AF นะ มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบลึกๆได้แบบมากเลยอะถ้าไม่ได้100,000ไม่ต้องเสียใจไป AF เธออาจจะได้เป็น AF 9ก็ได้ AF
10
10
11 12ก็ได้นะ
10
เผื่อไว้ปีนึงเผื่อพักผ่อนกันปีนึง
อ๋อ <laughs>
แต่ฉันมั่นใจว่าอย่างน้อยเธอจะเป็น1 ใน 3ที่มีสิทธิ์จะได้ 100,000 บาท
ว้า
เพราะเธอเสียง
เอ้ย
ว
เพราะมากนะแล้วก็แบบ เฮ้ยแบบชอบแบบปลาบปลื้มหน้าตาก็สวยดูเหมาะเหม็งคือเธอดูเธอแล้วเหมือนดูกระจกอะ
เอ้ยน่ากลัวเธออะเทียนไขกลัวเธอนะถ้าหน้าเหมือนเธออะ
แบบว่า ทำไมอะ
กระจกหัวแบบนี้เหรอ
และเดี๋ยวพี่ส้มนะเขาจะโชว์ให้เคนไขดูเป็นตัวอย่างก็คือเขาจะคอมเมนต์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปให้เคนไขดูด้วยในช่วงหน้า
อืม เอาสิอะ เอาสิ
นะเอาเป็นว่าโดยรวมชอบและหวังว่าเทียนไขจะเป็นขวัญใจเป็นเทียนไขที่จุดสว่างในหัวใจของทุกคนที่ได้ฟังเพลงของเธอค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะปิดท้ายด้วยพี่มิกกี้ครับ
สวัสดีครับเทียนไข
เฮ้ยดีอะคอมเมนต์คนเดียวดีเลยอะ
นะครับ สวัสดีครับ
ไม่มีอารมณ์ไม่ดีใช่ไหม
ดีมาก นะครับดีมาก น่ารักนะครับผมนะฮะ
พิมพ์ไม่ใช่
อย่างหนึ่งที่พี่มิกกี้อยากบอกนะครับวันนี้เทียนไขร้องเพลงทั้งหมดหลายเพลงมากนะครับซึ่งจุดเด่นของการร้องเพลงทั้งหมดหลายๆเพลง คืออะไรรู้ไหมครับจุดเด่นของการร้องเพลงหลายๆเพลงเนี่ยคือเรื่องของความต่อเนื่องนะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดความต่อเนื่องได้คือ timing และจังหวะนะครับในเมื่อไม่มีดนตรีนะครับเป็นการร้องสดเป็นจังหวะของตัวเองนะครับทำให้การแสดงโชว์ชุดนี้เนี่ยดูไม่น่าตกใจในเรื่องของการต่อเนื่องในการต่อเพลงนึกออกไหมครับถ้าสมมุติว่ามีจังหวะนะครับในการตัดเพลงทุกอย่างมารวมกันนะฮะให้ matching แล้วเวลาเราขึ้น ปึ๊บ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 โน้ตตัวแรกของแต่ละเพลงเนี่ยมันจะทำให้การต่อเนื่องดูดีมากกว่านี้นะครับในเรื่องของเสียงไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะฮะเทียนไขเป็นคนที่มี เทคนิคในการร้องเพลงที่ดีมากมีน้ำเสียงที่ดีนะครับถ้าครั้งหน้ามีโอกาสนะครับอยากให้น้องเทียนไขเนี่ยปรับรูปแบบในการโชว์ให้มากกว่านี้นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ส้มบอกไปพี่มิกกี้เขียนบอร์ดบอกให้ถอดนะครับ สิ่งที่ให้ถอดเนี่ยคือถอดในเรื่องแบบของรูปแบบการโชว์แบบเดิมๆนะฮะ ให้เปลี่ยนรูปแบบการโชว์แบบใหม่บ้างไม่ใช่ถอดต้มหูหรือว่าให้ถอดกิ๊บเหน็บผมนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้เทียนไขนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นาวอนุรักษ์ค่ะ
ครับและนี่คือเทียนไข
เป็น
TCT นะฮะ160อ่ะ 365
365 นะคะ ยังไงก็ใครที่ชอบเทียนไขนะคะ กดฮุกกดฮากได้เลยนะคะ
อ่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ทั้งผ่านทาง
โอเค
Facebook แล้วก็ YouTube กันด้วยนะคะ